วิธีการนุ่งแบบภูฏานนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยค่ะ ให้พี่ๆนะคะ เอาผ้าค่ะ มาแนบไว้ตรงนี้ข้างขานะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ปัดผ้านะคะ มาฝั่งนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งอ้อมมาอย่างนี้ เห็นไหมคะเขาก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่ๆค่ะ ด้านที่ผ้าตรงนี้อยู่ข้างนอกนะคะ เราก็ดึงมาให้ตึงนะคะ ฝั่งนี้ จากนั้นค่ะใช้มือจับแล้วก็ทบป้าย ถ้ารู้สึกว่ายังห่างเกินไปนิดนึงขยับเพิ่มเติมได้ จากนั้นค่ะก็ผูกเลยค่ะ พอผูกเสร็จแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าพี่ๆกลัวเขาหลุดใช้เข็มกลัดนะคะ กลัดยึดไว้แบบนี้ก็ได้ นี่ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วเหลือแค่จัดระเบียบนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะพี่ๆ นุ่งแบบภูฏานเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบนะคะ ขอรัวไลค์รัวหัวใจให้หน่อยนะคะ พี่ๆค่ะ